เกคอยไล่ขวิดอยู่เรื่อยบางคนมันบอกผมว่าโกงโกงพ่อมึงสิผมเข้าการเมืองเมื่อสามสิบปีที่แล้วประกาศทรัพย์สินโดยที่ปปชไม่บังคับเลยผมประกาศทรัพย์สินผมมีตั้ง หกหมื่น ล้านวันนั้นผมทำธุรกิจมาสร้างเนื้อสร้างตัวมาวันนี้ตนยึดไป สี่หมื่นหกพัน ล้านยังไม่ลอง สักคำหนึ่งแต่เงินที่หากินมาแท้ๆแต่พวกนี้คำก็โกงสองคำโกงก็มึงตั้งกรรมการเฮงซวยมาสอบกูดีกว่า คำก็โกงสองคำก็โกงตอนที่กูรวยเนี่ยมึงยังเพิ่งขอตังค์พ่อมึงใช้อยู่นี่ผมผ่านมาหมดแล้วชีวิตนี้นรกก็เห็นมาแล้วสวรรค์ก็เห็นมาแล้วตอนนี้อยู่บนดินไม่เห็นมีอะไรตื่นเต้นเลยเรื่องดีๆมีเยอะต้องค่อยๆปล่อยขนาดค่อยๆปล่อยเนี่ยไอ้พวกไม่เข้าใจมันยังไม่ค่อยเข้าใจเลยเราเข้าใจได้ว่าคนไม่เห็นด้วยเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่าขาประจำเนี่ยหายใจมันก็ผิดแล้วผมหายใจไม่ได้ห้ามหายใจเจ้าคุณเอ๋ยขอให้เข้าใจตรงนี้เถิดผมเดี๋ยวนี้แก่แล้วใจเย็นมากเลยไปไหนก็ท่องคาถาเย็นไว้โยมเมื่อก่อนเนี่ยโอ้ยปากไวปากร้ายเดี๋ยวนี้ก็เย็นไว้โยมอย่างเดียวเลย